ทุกรกิริยา วาระที่3 ราชกุมาร ความคิดข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ถ้ากระไร เราพึงเพ่งฌาน มีการไม่หายใจนั่นแหละ ให้ยิ่งขึ้นเป็นอารมณ์เถิด ราชกุมาร ครั้นคิดดังนั้นแล้ว เราจึงกลั้นลมหายใจ ออก เข้า ทั้งทางจมูก ทางปาก และทางช่องหูทั้งสองแล้ว ราชกุมาร ครั้นเรากั้นลมหายใจ ออก เข้า ทั้งทางจมูก ทางปาก และทางช่องหูทั้งสองแล้ว ลมกล้าเหลือประมาณ แทงเซาะขึ้นไป ทางบนกระหม่อม เหมือนถูกบุรุษแข็งแรง เชือดเอาที่แสกกระหม่อม ด้วยมีดโกนอันคมฉะนั้น ราชกุมาร แต่ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จะได้ย่อหย่อนก็หาไม่ สติจะได้ฟั่นเฟือนไปก็หาไม่ เป็นแต่กายกระสับกระส่ายไม่สงบ เพราะความเพียรที่ทนได้แสนยาก เสียดแทงเอา